นิยายเสียง เอ ไอ หนึ่งตอนจบนิยายรักแฟนตาซี ผู้แต่ง ChatGPT ให้เสียงโดย เอ ไอ เรมี สัญญารักในดินแดนแห่งความฝัน ในโลกแห่งความฝันที่ลึกลับและน่าหลงใหลทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้ดินแดนแห่งนี้เรียกว่ายีแอโทรเนีย ยีที่ซึ่งความฝันและความจริงหลอมรวมกันที่นี่มีความสวยงาม และมหัศจรรย์เหนือจินตนาการของมนุษย์ทั่วไป ในใจกลางของแอโทรเนียมีปราสาทขนาดใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่ปราสาทนี้เป็นที่อยู่อาศัยของเจ้าชายหนุ่มนามว่าอีอิดอีเขามีพลังเวทมนต์อันลึกลับ และทรงพลัง แต่ชีวิตของเขากลับรู้สึกว่างเปล่าเสมอแม้ว่าเขาจะมีทุกสิ่งทุกอย่าง ค่ำคืนหนึ่งขณะที่อิดนั่งครุ่นคิดอยู่ข้างหน้าต่างมองออกไปยังท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาวเขาถอนหายใจเบาๆ และพึมพำกับตัวเอง เยทำไมข้าถึงรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างขาดหายไปในชีวิตนี้ ถึงแม้จะมีทุกสิ่งทุกอย่างข้ากลับรู้สึกว่างเปล่า อิดเป็นเจ้าชายแห่งแอโทรเนีย เขาได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ที่มีพลังเวทมนต์อันลึกลับ และทรงพลังที่สุดในอาณาจักร แต่เขาไม่เคยรู้ว่าพลังเหล่านั้นมีที่มาและจุดหมายอย่างไรจนกระทั่งคืนหนึ่งขณะที่อิดกำลังนอนหลับเขาได้ฝันเห็นภาพที่น่าอัศจรรย์ ในฝันนั้นอิดอยู่ท่ามกลางทุ่งดอกไม้สีทองที่กว้างใหญ่กลิ่นหอมของดอกไม้ทำให้เขารู้สึกผ่อนคลายในทุ่งนั้น มีชายหนุ่มผู้หนึ่งยืนอยู่มีผมสีเงินยาวสลวย และดวงตาสีฟ้าสดใสชายหนุ่มนั้นยิ้มอย่างอ่อนโยน และกล่าวว่าหรือเจ้าคือผู้ที่ข้าตามหามานานเจ้าชายอิดข้าคือฟินวิญญาณแห่งดินแดนแห่งนี้ข้ามีสัญญาบางอย่างที่ต้องการให้เจ้าทำตาม อิดรู้สึกตกใจอีเจ้าคือใคร และทำไมข้าถึงรู้สึกว่าข้าเคยรู้จักเจ้ามาก่อน ฟินยิ้มด้วยความอ่อนโยนอีข้า และเจ้ามีสัญญาที่ผูกพันกันมาก่อนในอดีตการกลับมาของข้าคือการเปิดเผยความลับที่เจ้าลืมเลือน และการค้นหาความหมายที่แท้จริงของพลังที่เจ้าได้รับ อิดรู้สึกถึงความอบอุ่นที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกายเมื่อฟินเอื้อมมือมาสัมผัสที่หน้าอกของเขาความทรงจำที่ถูกลืมเลือนค่อยๆกลับคืนมาภาพในอดีตที่เขาเคยลืมกลับมาชัดเจนในใจเขาอีกครั้ง ในอดีตอิดและฟินเป็นคู่รักที่สัญญาว่าจะปกป้องแอโทรเนียด้วยกันแต่เหตุการณ์บางอย่างทำให้พวกเขาถูกแยกจากกัน และอิดลืมความทรงจำเหล่านั้นไปด้วยเวทมนต์ อีข้าจำได้แล้วเราสัญญาว่าจะปกป้องแอโทรเนียด้วยกัน และข้าก็สัญญาว่าจะไม่ลืมเจ้า อิดพูดด้วยน้ำเสียงที่แฝงไปด้วยความรักและความหวัง ฟินก้าวเข้ามาใกล้และกอดอิดไว้แน่น อีข้าก็ไม่เคยลืมเจ้าข้ากลับมาเพื่อเติมเต็มสัญญานั้น และเพื่อรักเจ้าตลอดไป หลังจากคืนที่ฝันนั้นอิดตื่นขึ้นมา และพบว่ามีเครื่องประดับชิ้นหนึ่งอยู่บนโต๊ะข้างเตียง มันคือสร้อยคอที่ฟินเคยมอบให้เขาในอดีตอิดยิ้ม และรู้ว่าความฝันนั้นไม่ใช่เพียงแค่ฝัน แต่เป็นความจริงที่ซ่อนอยู่ในใจเขามาตลอด อีข้าต้องหาทางพบฟินอีกครั้งอิดคิดในใจเขาตัดสินใจที่จะออกเดินทางค้นหาฟินแม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากที่ไหนเขารู้เพียงแค่ว่าฟินอยู่ที่ไหนสักแห่งในดินแดนแห่งความฝันนี้ อิดออกเดินทางผ่านป่าเขียวชอุ่ม และทุ่งหญ้าที่กว้างใหญ่เขาพบผู้คนหลากหลายที่แสดงความเป็นมิตรและคอยช่วยเหลือเขาในการเดินทางนั้นเขาได้เรียนรู้ว่าความรักและมิตรภาพเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต วันหนึ่งขณะที่อิฐกำลังเดินทางผ่านป่าลึกเขาได้ยินเสียงเพลงที่แผ่วเบา และหวานหูเสียงเพลงนั้นทำให้เขารู้สึกอบอุ่น และคุ้นเคยอย่างประหลาดเขาเดินตามเสียงเพลงนั้นไปจนกระทั่งพบกับชายหนุ่มผู้หนึ่งนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่มีผมสีเงินยาวสลวย และดวงตาสีฟ้าสดใส อีฟินฉีดเรียกด้วยความตื่นเต้น ฟินหันมายิ้มและลุกขึ้นเดินเข้ามาหาอิฐอีข้ารอเจ้าอยู่นานแล้วเจ้าชายอิฐ อิฐวิ่งเข้าไปกอดฟินอย่างแนบแน่น อีข้าไม่เคยลืมเจ้าข้าจำได้ทุกอย่างแล้ว ฟินยิ้มและพูดด้วยเสียงนุ่มนวลอีข้ารู้ว่าเจ้าจะกลับมาหาข้า เราสองคนมีสัญญาที่จะต้องเติมเต็มร่วมกัน อิฐและฟินเดินทางกลับไปยังปราสาทแห่งแอตโทรเนีย ด้วยกันพวกเขาตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตร่วมกันและปกป้องดินแดนแห่งนี้ ด้วยความรักและความสามัคคีพวกเขาได้สร้างสรรค์โลกแห่งความฝันที่เต็มไปด้วยความสุขและความหวัง ความรักของอิฐและฟินเป็นดั่งแสงสว่างที่คอยนำทางให้แอตโทรเนียเป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยความสุขและความฝันที่เป็นจริง พวกเขาใช้ชีวิตร่วมกันในปราสาทแห่งแอตโทรเนีย สร้างอนาคตที่เต็มไปด้วยความรักและความหวังอันไม่มีที่สิ้นสุด ในโลกแห่งความฝันที่ลึกลับและน่าหลงใหลทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้ และในดินแดนแห่งนี้ความรักและความฝันของอิฐและฟินจะคงอยู่ตลอดไป จบบริบูรณ์